ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูในส่วนของการดำเนินงานของกำลังพลสื่อสังกัดกรมประชาสัมพันธ์เขต 6 ค่ะ ได้ลงพื้นที่ตลาดมูโนะนะคะอำเภอสวยกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อผลิตรายการเคลียร์คัดชัดเจนคลี่ปมเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดค่ะ โดยดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้มอบหมายให้หน่วยงานในกำกับประกอบด้วย ส่วนข่าวและรายการภูมิภาค ในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาส สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลก และศูนย์ประชาสัมพันธ์กอรมน ร่วมบูรณาการผลิตรายการเคลียร์คัดชัดเจน พูดคุยประเด็นเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิด ในพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสวยกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ และพูดคุยถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าว เพื่อตอบข้อสงสัยของคนทั้งประเทศให้กระจ่างชัดมากขึ้นนะคะ โดยมีพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่ 4 นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและพันตำรวจเอกดิเรกโฉมยง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมสนทนาค่ะในรายการนะคะ โดยมีนางสาวสุชาดาดอเลาะนักสื่อสารมวลชน NBT YALA ค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการ โดยรายการเคลียร์คัดชัดเจนตอนคลี่ปมเหตุโกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่โมโนะจะออกอากาศทาง NBT 2 HD นะคะในวันพฤหัสบดีที่ 17 ก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะในช่วงเวลา 14:30 น.ถึง 15 น.ค่ะ